ครับสวัสดีครับพี่น้องทหารผ่านศึกและ ครอบครัวพี่น้องทหารผ่านศึกทุกเหล่าทัพ พบกับผมเป็นประจำนะครับในยาม ค่ำๆหน่อยนะครับเพราะตอนวันจะ มีภาระ ซึ่งภาระหน้าที่ของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ พบกันเราก็จะมาคุยกัน สาระที่เราจะคุยกันมันก็เป็นในเรื่องของ เกี่ยวกับเงินผดุงเกียรติของพวกเรา นะครับว่า มันเป็นยังไง นะครับ ด้วยสาเหตุและหลักการต่างๆนำมาคิดนำมาวิเคราะห์ นะครับกันติดตามประสานงาน กับกลุ่ม ต่างๆนะตาม แผนแบบแผน นะครับเพราะฉะนั้น บางที บางท่านก็จะ แบบกังวลใจนะฮะกังวลใจว่าเอ๊ะ ทำไมถึงล่าช้าทำไมถึง เรื่องถึงไม่ผ่านอะไรกันนั้นนะฮะขออภัยนะครับเพราะฉะนั้น บางทีบางท่านผมก็เข้าใจ ทีนี้ผมในนามก็เป็นเหมือนกับผมเนี่ย พยายามหาข่าวสาร ข้อมูล และนำมาคิดวิเคราะห์และสรุป ว่าด้วยหลักการและเหตุผลว่ามันทำไมถึงเป็นแบบนี้ มันช้าได้ยังไง นะครับทำไมถึง ไม่ผ่านยังไม่ผ่านว่างั้นเถอะยังไม่ผ่านกันสักที นะครับซึ่งติดขัดอยู่ ที่ กระทรวงกลาโหมว่างั้นนะครับอย่างเดียวที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับตามข้อมูลข่าวสารที่ได้รับทราบกันมา เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้ น่าคิดกันหลายๆอย่างเพราะการจะ ทำการจะปฏิบัติอะไร ต่างๆนั้น ไม่ใช่ว่า รัฐมนตรีจะคิดเพียงคนเดียวนะครับ รัฐมนตรีก็ต้องมีกลุ่มมีคณะมีกรรมการ นะครับ มีแผนโครงการนโยบายของเขา เขาจะทำอะไรเขาจะ ตัดสินแบบไหน จะพิจารณาอย่างไร เขาก็ต้องประชุมกลุ่มคิดปรึกษาวางแผนและแผนงานโครงการต่างๆว่า จะเป็นอย่างไรเมื่อ อาจจะอนุมัติเมื่อไรอย่างไร เพื่อนำไป เสนอสภากันต่อไปว่างั้นเถอะครับนะที่เรารับฟังกันมานะครับ เรื่องจะเข้าสู่สภาเมื่อไหร่อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ นะครับ มันเป็น จุดที่เรา น่าคิดมาก นะครับพอชีวิตทหารผ่านศึกนั้นก็ทราบอยู่แล้วนะครับชีวิตของเรา นะครับ ก็ รวมๆการสมรภูมิ นะครับการปกป้องประชาธิปไตย การสู้รบ ตามแนวชายแดน หรือ นอกประเทศมาก็ดีนะครับของพวกทหารผ่านศึกเอาบัตรชั้น2กันนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น รุ่นใหม่ๆนะฮะประชาชน รุ่นใหม่ๆกันประชาชนคนไทยที่เขาไม่ได้มาเข้ามาเป็นในระบบทหาร เขาก็จะไม่ทราบกันแล้วครับว่าชีวิตของ เหล่าทหารเป็นยังไงนะครับประชาชนคนไทยณปัจจุบันนี้นะครับซึ่งไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนที่ผ่านมาการสู้รบ การปกป้องประเทศมีมาก นะครับแทบจะ เรียกว่า 50-50 เดี๋ยวนี้ เด็กรุ่นใหม่คุณหนุ่มสาวรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ นะครับปัจจุบันนี้เหตุการณ์มันก็เบาบางลงไป นะครับการสู้รบการทำสงครามอะไรต่างๆ ทีนี้ ความรู้ความรู้สึกในเรื่องของการปกป้องประเทศการสู้รบกันอะไรต่างๆเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับ อดีตที่ผ่านมา ซึ่งอดีตที่ผ่านมาการสู้รบมันหนักนะครับทุกชีวิตในฐานศึกเราก็ได้ขึ้นกันไปปกป้องประเทศชาติแต่สมัยนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นกันนะฮะสมัยนี้นะครับหนุ่มเยาวชนที่ไม่ได้เป็นทหารเขาก็จะไม่รับรู้กันเขาถึงไม่เข้าใจว่า ชีวิตทหารศึกเป็นอย่างไรนะครับจากการกระแสที่ฟังข่าวสารมากันเราพูดกันตรงๆนะครับเราไม่ได้มาสั่งมาสอนกันเรามาคุยกันเหมือนกันปกติ เราก็ต้องใช้ทุกสื่อนี่แหละในการคุยกันเพื่อให้เข้าใจกัน นะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น เรามันติดขัดตรงไหนในเรื่องของทหารผ่านศึกเงินผดุงเกียรติกัน นี่นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องทุกท่าน นะครับก็คอยติดตาม นะครับติดตามผู้นำของเรานะครับ001และ002คุณอิสระพงศ์ นะครับณเชียงใหม่และ002ก็คุณอนุรักษ์ชอบสะอาดและก็สสเต้หรือคุณเต้นะครับมงคลกิจสุขสินธรานนท์นะครับผู้นำ ของเราก็จะ คอยติดตามประสานงาน ให้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผลเป็นประการใดก็เดี๋ยวท่านจะส่งข้อมูลข่าวสารให้เราทราบเป็นระยะระยะระยะกัน นะครับแต่ส่วนสำหรับพวกเรานะครับกลุ่มของเรา ผู้ที่ฟังติดตาม การประสานงานต่างๆ ก็คิดนะ ผมก็มาเอาหลักการวิเคราะห์คิด นะว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าฐานศึกก็ทราบอยู่แล้วครับว่าเป็นฐาน ที่ปกป้องราชบัลลังก์มานะครับที่ทางบ้านบนสุด พระมหากษัตริย์ของเรานะครับฐานศึกก็คอยปกป้องเป็นรั้ว กั้นนะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายในคลิปนั้นมานะครับคลิปต่างๆผมมีอยู่แล้ว นะครับ ทำให้ ข้าศึกอริราชศัตรูเนี่ย นะครับ ไม่ สามารถบุกทำลาย เข้ามานะครับยึด ว่างั้นนะยึดประเทศไทยเราไปได้นะครับนะฮะปกป้องไล่ต่อสู้กันไปนะที่ตายล้มหายตายจากก็ตายกันไปนะครับในอดีต นะฮะมากมายเสียสละเลือดเนื้อ เพื่อประเทศชาติ มาก็เยอะมากที่เหลือปัจจุบันที่ยังอยู่ก็ ที่ชั้นหนึ่งเขาก็พิการการต่างๆนั่นแหละครับนั่นคือผลจากสงคราม การสู้รบการปกป้องประเทศ กันเกือบทั้งนั้น นะฮะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้นะครับ คลิปเก่าๆผมที่ผ่านมาอันหนึ่ง <coughs> ขออภัยรู้สึกว่าจะมืดไปหน่อยเพราะไม่ได้เพิ่มแสงสว่างอันนี้ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ นะฮะ มีอะไรก็คุยกันได้นะครับสอบถามคอมเมนต์กันมาได้นะครับด้วยหลักการและเหตุผลนะฮะตอนนี้ก็ความวุ่นวายของประเทศก็นะครับมันเยอะมันมากมายนะพูดถึงไม่ว่าจะเป็นในด้านสังคมการเมืองเศรษฐกิจนะครับวุ่นวายกันไปหมดนะฮะมันไม่เหมือนกับแต่ก่อนเริ่มแรกของระบอบประชาธิปไตยที่ผ่านมานะครับเริ่มต้นเลยจากการวิเคราะห์ ข้อข่าวสารข้อมูลต่างๆมัน ดูจะค่อยๆ แต่ก่อนเริ่มต้นมันก็ราบเรียบเป็นธรรมดานะครับผู้นำ จาก ที่เขา เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองจากสมัยสมบูรณ รายาสิทธิราชนะครับมาเป็นระบอบประชาธิปไตย เขาก็ต้องนะฮะกลุ่มก้อนเมื่อเขาทำสำเร็จ นะ เปลี่ยนจาก ระบอบสมบูรณ์นะฮะพระนายาสิทธิราช สมบูรณาญาสิทธิราชซึ่งแต่ก่อนนั้น พระมหากษัตริย์ ท่านทรงมีอำนาจเหนือ ทั้ง3นะครับทั้ง3สถาบัน นะฮะทั้ง3เสาหลักทั้ง3ที่แนวทางการปฏิบัตินะฮะ หนึ่งอย่างเช่น ด้าน คณะบริหารพระมหากษัตริย์ท่านก็จะบริหารเองแต่ปัจจุบัน การบริหารต้องผ่านที่ คณะรัฐมนตรี นะ รัฐบาลอย่างนี้ ด้านการกฎหมาย ต่างๆก็ไปทางด้านรัฐสภา สมัยก่อนในระบบสมบูรณ์ละนายาสิทธิราชนะครับ พระมหากษัตริย์ท่านพระองค์ก็จะทรงตัดสินใจ ตัดสินพระทัย ลงไปได้นะครับซึ่งก็ถามว่าเป็นผลดีไหมเป็นผลดีครับไม่ต้องผ่านกระบวนการอย่างนู้นอย่างนี้มากนะครับซึ่งไม่เหมือนปัจจุบัน นะครับไม่เหมือนปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่ามันแปลกๆไปนะครับพี่น้องก็คิดเป็นก็ลองคิดกันเอา นะฮะต่อมาก็ในด้านของ ระบบศาลตุลาการเนี่ยนะใช้กัน นะระบบศาลก็ใช้ทางตุลาการ กับหลายอย่างทั้งสาม แนวทางปฏิบัติ นะ ก็ ถ้ามองแล้วนะครับในความรู้สึกของผมแล้วผมเห็นว่าการปกครองในรูปแบบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ส่งผลที่ดีนะครับส่งผลที่ดี กับประชาชนพี่น้องประชาชนชาวไทยเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ นะฮะเพราะว่า พระองค์ท่านนะ สถาบันกษัตริย์ ทุกองค์ทุกท่าน ที่ผ่านมาก็ท่านก็ด้วยเปี่ยมล้น พระบุญญาธิการพระบารมีนะครับมีพร้อมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะท่านทรัพย์ศฤงคารนะครับพระองค์ไม่ต้องการอะไร ต้องการอย่างเดียวคือ ต้องการให้ประชาชน นะครับที่ ท่านปกครองอยู่พูดง่ายๆเลยประชาชนที่ท่านปกครองอยู่มีความสุขสบาย นะครับปลอดภัย จากเหล่าศัตรูต่างๆอริราชศัตรูรอบนอกประเทศนะครับคิดเอาละกันแต่สมัยนี้เป็นระบอบประชาธิปไตย ระบอบที่การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ ระบอบนี้ก็ ถ้าพูดถึงมีมาตั้งแต่สมัยเริ่มปลายๆได้จะเห็นรัชกาลที่7นะครับพอสบสมบูรณ์และนายาสิทธิราชก็จะมีมาตั้งแต่สมัย รัชกาลที่5ที่6ที่7นะครับพอมาที่7ก็เกิดการเปลี่ยนแปลง2475เนี่ยนะครับ การปฏิวัติ นะ2475พศ2475นั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงจากระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชเป็นระบอบประชาธิปไตย นะครับใหม่ๆ ระบอบประชาธิปไตยก็ รู้สึกว่าจะ work นะการปฏิบัติตามนโยบายแล้วก็ดีไปหมดทุกอย่างนะครับก็อย่างที่ผมบอกเป็นการอาจจะกลุ่มคณะคน นะครับผู้ที่ปฏิวัตินั่นได้ใหม่ๆก็จะเอาใจกันไปช่วยเหลือกันไปแบ่งผลประโยชน์กันไปเยอะๆกระจายกันไปให้มากก็จะมีความสุขแต่การเวลาเปลี่ยนแปลงไปนะมาณปัจจุบันนี้สถานการณ์ระบอบประชาธิปไตย ในมุมมองของผมเองนะครับ เริ่มแย่ลงมากเลย แย่ลงมากนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม ก็เกิดความวุ่นวายนะครับปั่นป่วน นะฮะจากเราพี่น้องก็คงจะทราบครับมันเกิดความวุ่นวายอย่างไร นะฮะ มันหลายๆหลายๆด้านนะครับสังคมแนวทางการปฏิบัติ นะครับจารีตประเพณี วัฒนธรรมมันแปรเปลี่ยนมันวุ่นวายกันไปหมด นะฮะในด้านสังคม การเมืองก็วุ่นวายกันไปหมดนะครับแข่งแย่งอำนาจชิงดีชิงเด่น นะครับ พรรคใครพวกใครคณะใดกลุ่มใด มวลชนใด ฝ่ายยังไง ฝ่ายของตนเองหรืออะไรก็ช่าง ก็เอาสมัครพรรคพวกติดข้างเคียงเสบียงข้างเบียงข้างบ้านไว้ก่อน นะมันเกิดความวุ่นวายกัน นะครับ มาด้านเศรษฐกิจเป็นไงครับ ด้านเศรษฐกิจก็แย่ นะฮะไม่ค่อยดี นะครับ ไม่ค่อยดีกันเลยนะครับบริษัทห้างร้านโรงต่างๆการทำมาหากินสาธารณูอุปโภคบริโภคต่างๆก็เริ่มแย่ไปหมดเลยเพราะฉะนั้น นะครับ ถ้า ผมคิดว่าในความรู้สึกผมชอบ ผมต้องมีความชอบในระบบสมบูรณ์ราชอาญาสิทธิราชอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นการที่พระองค์ จะได้ตัดสินพระทัย ตัดสินการดำเนินการตัดสินว่า คือแนวคิดของพระองค์ท่านเองจะดำเนินการจะทำอะไรจะปฏิบัติอย่างไรในสังคมในการเมืองในเศรษฐกิจให้มันเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ นี่นะครับ นี่เป็นแนวตรงและการบริหารการจัดการก็ เป็นรูปแบบอยู่แล้วครับทุกอย่างนะฮะทุกอย่างก็เป็นรูปแบบอย่างระบอบประชาธิปไตยนะก็มีนายกรัฐมนตรีก็ไล่ไปมีคณะรัฐมนตรีมีฝั่งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะฮะมีทั้งสวอะไรต่างๆอย่างที่บอกนะ ฮะสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะ แล้วก็ อะไรต่างๆเยอะแยะในองค์ประกอบ ทีนี้พูดถึงถ้าเป็นระบบสถาบันพระมหากษัตริย์เขาก็ต้องมีนะฮะมีตัวแบบมีรูปแบบคล้ายๆกันการบริหารการจัดการนะครับนั่นคือผมนึกว่าที่ผมมาคุยเลยคือผมชอบผมมีแนวคิดแบบนี้ตัวผมเองความคิดของผมเองแต่จะยังไงพี่น้องที่รับฟังที่คุยกันกับผมจะชอบจะตัดสินใจก็แล้วแต่ท่าน นะแล้วแต่ท่านเองนะเป็นความคิดความอ่าน นะเป็นเสรีภาพของท่านนะครับนี่เราจะไม่ไปก้าวก่ายในความคิดของพี่น้อง ของเรานะครับโดยเฉพาะทหารผ่านศึกทุกเหล่าทัพกันนะครับ นะแล้วทีนี้เรื่องของพี่น้องนะครับผมก็แจ้งข่าวอีกทีนึงเรื่องการทำบัตร บัตรผ่านศพบัตรผ่านศึกนะครับบัตรหายบัตรสูญหายบัตรชำรุดอะไรต่างๆเนี่ย ไปนะครับผมมีคลิปอยู่พี่น้องมีคลิปวิดีโอนะมีคลิปเนี่ยผมทำไว้แล้วตอนนี้ 6-7 คลิปแล้ว นะฮะก็หลายๆเรื่องคละเคล้ากันไปพี่น้องเราก็ไปชมไปรับชมไปดูกันไปฟังกันนะครับข้อมูลต่างๆข่าวสารต่างๆนะฮะโดยเฉพาะเราจะไปทำยังไงมีเอกสารเตรียมให้พร้อมอย่างนี้เข้าไปที่ ของเราอยู่ที่งานเขตไหนแล้วก็ไปที่นั่น นะครับเราก็ไปทำนะฮะมันไม่ยากเลยครับทำง่ายนะฮะบัตรหายบัตรชำรุดโดยเฉพาะทุกที่ยังไม่ได้พวกเราที่ยังไม่มีบัตรมาเลย นะครับก็มีในคลิปอยู่แล้วครับเพราะว่าผมจะอธิบายไปมันก็เดี๋ยวจะเยิน นาน นะเพราะฉะนั้นเราจะเอาแต่เนื้อมาคุยกันดีกว่า นะครับเรื่องสปก.401 สำนักงานปฏิรูปจัดสรรที่ดินก็หวังว่าพี่น้องทุกท่านหลังจากได้ฟังคลิปของพวกเรากลุ่มของเรานะครับมีนะครับอย่างคุณนนวินเขาก็ออกอยู่ประจำนะฮะเขาก็ขาประจำอยู่แล้วสปก.สำนักงานปฏิรูปจัดสรรที่ดินนะครับเขากระจายข่าวให้กับพี่น้องได้รับฟังกันอย่างทั่วหน้าอยู่แล้วหวังว่าพี่น้องคงได้ ทำตามดำเนิน การที่ใจต้องการกันแล้วกันพูดง่ายๆนะครับไม่ได้บังคับไม่ได้เจาะจงไม่ได้เกณฑ์อะไรกับพี่น้องทั้งนั้นพี่น้องจะไปก็ ไปทำไปขอไปร้องขอกันนะครับนะฮะเรื่องสิทธิอย่างอื่นอย่างเงี้ยอย่างพี่น้องก็ถามว่าสินเชื่อเนี่ยอย่างผมก็มีประสบการณ์นะครับ สินเชื่อเนี่ยจะไปทำอย่างไร เนี่ยเราวันนี้ทีสินเชื่อเนี่ยหมายถึงว่า เราอะไปยื่นเอกสารไปที่องค์การสงเคราะห์สถานประสิทธิ์เลยไปยื่นเอกสารขอทำสินเชื่อนะครับ ไป มันก็ไม่มีอะไรก็เหมือนระบบราชการบัตรประชาชนบัตรประชาชนสำเนาที่มีใช้สำเนาเหมือนกับที่เราไปทำบัตรบันทึกกันแน่ ไปเลยครับเพียงแต่เราถ่ายรูปร้านที่เราจะดำเนินการขอสินเชื่อเมื่อเราจะขายร้านกาแฟแล้วก็ถ่ายรูป รถที่เราทำรถทำโครงสร้างที่จะขายกาแฟ อะไรเป็นรูปร่างให้มันเป็นรูปร่างรูปแบบหน่อยถ่ายไปหลายๆรูปหลายภาพนะฮะโดยเฉพาะนั่นก็เป็นภาพสี จะเป็นภาพสีใช้ภาพสีเป็นหลัก สมมติว่าเราสร้างโครงสร้างมาร้านกาแฟมาแล้วเนี่ยเราจะขอทุนนะขอทุนเพื่อไป เสริมให้มันเพิ่มศักยภาพในการขายให้มากๆขึ้นมีทุนมีรอนลงทุนเยอะๆอย่างนั้นเราก็ถ่ายไปถ่ายหน้าถ่ายหลังถ่ายข้างถ่ายอะไรให้เรียบร้อยนะครับใส่ไป 7-8 ภาพเลยนะครับพยายามเป็นภาพสีนะฮะปริ้นเป็นภาพสีไปแล้วก็เอาไปที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนี่ฝ่ายสินเชื่อเขานะครับไปเรื่องไปดำเนินการเรื่องแล้วก็เดี๋ยวเขาจะพิจารณาทีหนึ่งนะครับนะฮะไปทำไว้เขาจะมีการเอกสารเหมือนกับเราที่ไปทำ ธุรกรรมต่างๆนั่นแหละ นะฮะเหมือนกับเราที่เราจะไปทำสมมุติว่าเรา มันจะมีเอกสารให้กรอกอะสมมติว่าเรื่องคล้ายๆกับสปก.ปฏิรูปเนี่ยที่เราไปขอสปก.กันเนี่ย มันก็เขาก็มีให้กรอกอันนี้ก็มีให้กรอกเหมือนกันองค์การสาธารณสุขเขาก็กรอกว่าต้องการยังไงเท่าไหร่นะฮะสินเชื่อของเรานะครับลองไปดูเราไปติดต่อนะครับนะฮะเราไปติดต่อครับไม่ยากง่ายนะฮะถ้าพี่น้องมีความสนใจนะแต่ถ้าไม่สนใจก็แล้วแต่พี่น้องเช่นเหมือนกันไม่บังคับไม่อะไรกันนะครับแล้วก็มาเรื่องของฌาปนกิจสงเคราะห์องค์การทหารผ่านศึกผมก็ มีความ คือเห็นดีเห็นงามนะครับพี่น้องไปสมัครเลยครับ นะครับเพื่อ เราทำไว้ เพื่ <coughs> อภายหลัง ลูกหลานเหลนโหลนนะฮะ กับครอบครัว นะญาติพี่น้องเริ่มไม่ต้องเดือดร้อน นะครับไม่ต้องเดือดร้อนว่าเราเสียชีวิตไปแล้วก็จะมี เงินทำศพอะไรต่างๆหลายๆอย่างกัน นะครับไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องไปอะไรนะฮะแล้วยังมีเงินเหลือให้กับ ญาติพี่น้องว่างั้นเถอะครอบครัวได้ใช้จ่ายกัน นะยาม ที่ดีขึ้นเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะพี่น้องนะ ผมก็แนะนำเลยนะฮะ ไปทำผมก็ทำแล้วนะครับทำมา2 ปี คือ2 ปีแล้วครับ2 ปี3 ปีแล้ว อาจจะทำน้อยกว่าพี่น้องพี่น้องบางท่านก็ทำมาเยอะนะครับทำมาเยอะทำมานานแล้วบางท่านนะครับเนี่ยอย่างผมก็ ไปทำมา อย่างที่บอกนะฮะ นะครับก็ไปทำกัน นะแล้วก็ ในส่วนของ ทุนการศึกษาทั้งบุตร ทั้งตัวเราหวังว่าพี่น้องก็คงจะทราบอยู่แล้วครับเพราะในนั้นเขาก็มีประชาสัมพันธ์ข่าวสารกันอยู่ตลอดและจากการที่พี่น้องได้ติดตามข่าวสารของ คุณนนท์นาวิน นะครับก็ กระจายเขาก็กระจายข่าวสารให้กับพี่น้องอยู่ตลอดได้ดี ลองดูข้อมูลนะของเขาอยู่ใน YouTube พี่น้องเห็นว่าคุณนนท์นาวินเขาทำ มาเยอะแล้วเกี่ยวกับพวกเรานะครับเกี่ยวกับทหารผ่านศึกเนี่ยนะครับข้อมูลข่าวสารอีกต่างๆการแนวทางการปฏิบัติการอะไรทำอะไรจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร การติดต่อประสานงาน เกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการของเราเนี่ยนะไปดูได้ของคุณนนท์นาวินนะฮะนะครับใน YouTube ก็ได้แล้วแต่ที่เขาลงไว้นะครับในข้อมูลไว้ นะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเนี่ยผมก็พยายามที่จะมาเน้นให้กับ พี่น้องฟังว่า ย้อนกลับไปที่เงินผดุงเกียรติอันนี้มันจุดสำคัญเลยเงินผดุงเกียรติเพราะว่าเงินผดุงเกียรติถ้าได้มาถ้าผ่าน มันก็จะทำให้พี่น้องเนี่ย ได้รู้สึกว่า มันจะสบายขึ้นหน่อยอ่ะมันลำบากลำบนกันมาเยอะนะครับเยอะมากทุกคนก็อยากได้ตรงนี้นะครับนะฮะ อยากได้เงินผดุงเกียรติเพื่อมา เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเลี้ยงดูครอบครัวให้ดีขึ้นหน่อยหนึ่ง นะฮะ ผมก็ มีจิตใจที่ อยากได้ นะครับพี่น้องเหมือนกันนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นที่มันติดขัดเพราะอะไรอย่างไรปัญหามันเป็นอย่างไร นะครับผมจะบอกว่าทหารผ่านศึกนี่เป็น เสาหลักของสถาบัน นะครับถ้ากลุ่มคณะองค์กรใดก็ช่างเนี่ยไม่ชอบ ไม่ชอบไม่แบบ เป็นฝ่ายที่ ปฏิปักษ์หรือหน่อยหรืออาจจะมีแนวโน้มอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้ว่าใครนะครับเดี๋ยวมันจะไปเป็นการผิดกฎหมายผมพูดในแนวคิดของผมเองนะครับทั่วๆไป นะครับก็จะป้องกันกันและแก้อาจจะมันอย่างนี้นะ มันอย่างนี้มันจะเป็นแบบฐาน แต่จะไปพูดถึงอย่างที่ผมพูดมาแล้วออกคลิปมาแล้วนะครับจะไปพูดว่า มาดึงมา ไม่ได้ จะไม่เป็นฐานเสียงเกี่ยวกับทหารผ่านศึกนี่จะเป็นฐานเสียงให้คนนั้นคนนี้คนนั้นมันไม่ใช่เลยครับมันเรื่อง เรื่อง มันไม่ใช่อันนั้นมันเป็นส่วนนิดๆหน่อยๆที่ คิดกันเอง นะเป็นฐานเสียงเป็นผู้สนับสนุนเป็น อะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับแต่จุดสูงสุดเลยจุดสูงสุดก็คือ สถาบันพระมหากษัตริย์ นะฮะจุดสูงสุดเลยเพราะเป็นรั้ว นะเป็นเสาเอกเป็นที่ปกป้อง สถาบันพระมหากษัตริย์ให้ มั่นคงและถาวรตลอดไปนี่คือทหารผ่านศึก นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งใดก็ช่าง นะครับพี่น้องก็ลองคิดเอากันคิดได้เป็นการพูดการอะไรไปมันก็ต้องอยู่ในกรอบกฎหมายเหมือนกันตัวผมเองนะครับพูดพาดพิงไปอะไรมากไปก็ไม่ได้ไปดูในคลิปเก่าๆนะครับคลิปเก่าๆมีช่างไว้ไวๆนี่นะฮะพี่น้องไปเปิดไปรับชมกันได้นะครับถ้ารับชมถูกใจ นะครับ ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการจัดทำหรือนำข้อมูลข่าวสารมาให้กับพี่น้องได้รับชมกัน นะครับเรื่อยๆต่อไปสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวมีมาอีกเรื่อยๆนะครับพบกันค่ำๆเย็นๆนี้นะครับภารกิจผมตอนวันผมก็ทำหน้าที่นะครับการทำมาหากินกันทุกวันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านพบกับผมใหม่เช่นเดิมจากสรศักดิ์ พวงทับทิมอดีตทหารพรานอาสาสมัครทหารพรานค่ายปักธงชัยขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ